สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมาพูดเกี่ยวกับกลุ่มประกันสังคมนะคะ ในส่วนของกลุ่มประกันสังคมวันนี้จะมาอธิบายนะคะ วิธีการเช็คสิทธิ์รับเงินชดเชยประกันสังคม 15,000 บาทสำหรับ เยียวยาลูกจ้างนะคะ ค่ะ ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะ ก็เตรียมรับเงิน 15,000 บาทหลังจากกระทรวงการคลังอนุมัติเงินแล้วภายใน 2 สัปดาห์นะคะ โดยท่านสามารถเช็คสิทธิ์รับเงินชดเชยประกันสังคม 15,000 บาทสำหรับเยียวยาลูกจ้าง เพื่อเยียวยาลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 1506 นะคะ สำหรับผู้ที่ประกันตนมาตรา 33 ในเวลานี้นะคะ ก็เตรียมรับเงินเยียวยา 15,000 บาทนะคะ โดยทางประกันสังคมพร้อมโอนเงินเข้าบัญชีหลังล่าสุดกระทรวงการคลังอนุมัติเงินแล้วภายใน 2 สัปดาห์เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2563 นะ จากวันที่ 21 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 4 ก็รวมเป็น 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีมติครม.ได้อนุมัติจ่ายเงินชดเชยรายได้แก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่อยู่ในระบบประกันสังคมไม่ถึง 6 เดือน ส่งเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือนโดยความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำนักงานประกันสังคมได้ดำเนินการขอสนับสนุนเงินจากกระทรวงการคลัง โดยได้แจ้งจำนวนผู้ประกันตนที่ไม่ได้รับเงินกรณีว่างงานจำนวน 59,000 รายนะคะ ต่อกระทรวงการคลังแล้ว แล้วก็หากอนุมัติเงินมาเมื่อใดนะสำนักงานประกันสังคมนะก็จะโอนเงินเข้าบัญชีผู้ประกันตนตามฐานข้อมูลรายชื่อ พร้อมหมายเลขบัญชีธนาคารของผู้ประกันตนภายใน 2 สัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ ก็ ผ่านมาแล้วนะคะ โดยผู้ประกันตนเตรียมรับเงิน 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงเดือนพฤษภาคมรวมเป็น 15,000 บาท โดยจะจ่ายครั้งเดียว ซึ่งมีจำนวนผู้ประกันตนมาตรา 33 โดยจะมีผู้ที่จะได้รับเงินจำนวน 59,000 ราย สิทธิ์รับเงินชดเชยประกันสังคม 15,000 บาทนะคะ ก็จะเป็นสำหรับลูกจ้างที่มีสิทธิ์รับเงินชดเชยรายได้ 15,000 บาท ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าทางสำนักงานประกันสังคมได้คัดแยกรายชื่อออกมาแล้วนะคะ โดยคัดกรองจากกิจการที่มาขึ้นทะเบียนรับรองชดเชย ให้กับลูกจ้างก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ยังไม่เคยได้รับเงินเยียวยาใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้ปัจจุบันยังมีวงเงินเหลือจากพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาทนะคะ ซึ่งจะถูกนำมาใช้เพื่อเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 ในกลุ่มนี้ ซึ่งอยู่ในระบบประกันสังคมไม่ถึง 6 เดือนในวงเงินทั้งสิ้น 897 ล้านบาทนะคะ จากข้อมูลสำนักงานประกันสังคมณสิ้นเดือนมิถุนายน 2563 มีจำนวนผู้ประกันตนทั้งระบบมาตรา 33 ภาคบังคับ ภาคสมัครใจให้แก่มาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 รวมทั้งสิ้น 16,407,409 คน จำนวนนี้เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อยู่ที่ 11,295,514 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 68.84% นะคะของผู้ประกันตนทั้งระบบนะคะ ลดลง 390,879 คน หรือติดลบ 3.34% จากสิ้นปี 2562 ที่มีจำนวนผู้ประกันตนมาตรา 33 อยู่ที่ 11,686,393 คน ในส่วนของช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์นะคะรับเงินชดเชยประกันสังคม ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวลิงก์ตาก็จะเอาไว้ให้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะคะหากเกิดว่าท่านจะสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้นะคะ ท่านก็สามารถที่จะขอรับประโยชน์ทดแทนนะคะ กรณีว่างงานหรือกรณีชราภาพนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ ประกันสังคมนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 กรณีด้วยกันนะคะ ก็คือกรณีว่างงานสำหรับลูกจ้างผู้ประกันตน กรณีชราภาพสำหรับลูกจ้าง แล้วก็ผู้ประกันตน กรณีที่ 3 ก็คือกรณีนายจ้างรับรองการหยุดงานของลูกจ้าง อันเนื่องจากเหตุสุดวิสัยสำหรับนายจ้าง เริ่มแรกนะคะ ก็ให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็เข้าไปที่ www.sso.go.th นะคะ หลังจากที่ท่านเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะมีแบบ 2 แบบนะคะ ก็คือเป็นแบบสมาชิกนะคะ ที่ สมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครนะคะ เข้าไป สมัครได้ ก็จะมี หากเกิดว่าคนที่เป็นสมาชิกก็สามารถที่จะกรอกรหัสนะคะ ก็คือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็มีรหัสผ่านนะคะ ก็จะเป็น password สามารถเข้าไปในระบบได้แต่ ค่ะ หากเกิดว่าท่านยังไม่สมัครก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครได้นะคะ ก็เตรียมข้อมูลของท่านนะคะ ค่ะ หากเกิดว่าท่าน สมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็เข้าไปนะคะ ท่านสามารถเข้าไป หานะคะ คำว่าท่านสามารถตรวจสอบคำขอรับประโยชน์ ทดแทนกรณีว่างงานเหตุสุดวิสัย หรือตรวจสอบข้อมูลผู้ประกันตนนะคะ ก็คลิกคำว่าตรวจสอบขอรับ ประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ท่านไปคลิกที่หัวข้อตามที่ต้าได้บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือตรวจสอบคำขอนะคะ ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยนะคะ จากนั้นก็จะแจ้งยอดเงินแล้วก็วันที่อนุมัติสิทธิ์ให้กับท่านนะคะสำหรับคนที่ ยังไม่ได้สมัครก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครได้นะคะก็ใช้ข้อมูลของตัวท่านเองนะคะ ค่ะนอกจากนั้นนะคะระบบประกันสังคมนะคะสำนักงานประกันสังคมก็มีแอปพลิเคชันนะคะให้ท่านสามารถที่จะตรวจสอบได้ผ่านมือถือของท่านนะคะก็จะเป็นแอปพลิเคชัน SSO Connect Mobile นะคะก็สามารถที่จะโหลดได้นะคะ ผ่าน มีทั้งสำหรับ Android แล้วก็สำหรับ iOS นะคะก็คือเครื่อง iPhone ก็สามารถที่จะโหลดได้นะคะ SSO Connect Mobile นะคะก็สามารถที่จะเข้าไป นะคะได้นะคะก็วิธีการ สร้างนะคะบัตร SSO Connect ก็สามารถทำได้ง่ายเพียง 3 ขั้นตอนก็คือกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนกรอกหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ระบบก็จะแจ้ง QR code ให้กับท่านนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ง่ายๆนะคะเพียงแค่ 3 นาทีก็ทราบผลแล้วนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะฟังแล้วยังงงๆก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะในส่วนของคนที่อยู่ในกลุ่มของประกันสังคมนะคะท่านก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คสิทธิ์นะคะรับเงินชดเชยประกันสังคมจำนวนเงิน 15,000 บาทได้สำหรับกรณีลูกจ้างนะคะที่เยียวยาลูกจ้างที่จ่ายเงินประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือนนะคะท่านก็จะได้รับเงินนะคะในส่วนของเยียวยาที่เกิดจากผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นี้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ